สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ นะครับหลังจากที่ไปซื้อนะครับ อาหารนกมาแล้วนะครับ ก็เลย ทางผ่านพอดีพี่น้องครับก็เลยมาแวะนะครับมาแวะ ฟาร์มนะครับ มาแวะฟาร์มของ คุณพ่อนะครับ บุญแทนฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มที่ท่านเพาะนกนะครับ ก็หลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วล่ะนะครับ ฟาร์มนี้นะครับ ก็เลยมาแวะหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มากินบรรยากาศครับพี่น้อง นะครับ มาดูบรรยากาศท้องทุ่งนา ว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ ข้าวจะได้ใกล้หรือยัง <laughs> เริ่มหรือยังนะครับ บางที่ก็ออกอันนั้นแล้วนะครับ ผม เริ่มแล้วนะครับ เริ่มที่จะมีรวงมีอะไรออกให้เห็นแล้ว นะครับ บางพื้นที่ก็ ยังเขียวอยู่นะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็ยังเขียวอยู่ครับพี่น้อง ยังไม่ได้นั่น ยังไม่ได้เกี่ยวง่ายนะครับนี่แบบนี้นะครับต้องรอเวลา นะครับ เจ้าของฟาร์มก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนตอนนี้ นะครับ โอ้นู่นครับเสียง ค้อนตอกตะปูโอ้นะครับ ก่อนจะไปหาเจ้าของฟาร์มดูนกก่อนเลยนะครับ นี่ครับโอ้ ครับ เป็นลูกนก เป็นลูกนกสองตัว แล้วก็นก ตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ นกโตตัวหนึ่งแล้ว นะครับ อันนี้ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ นะครับ เห็นว่า หมานแล้วนะครับ เมื่อเช้านี่ นะครับหมานแล้วผมก็เลยมาดู นะครับบอกว่าพ่ออยู่ไหนมาหมานแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ ได้เสียงใหญ่ด้วยว่าอย่างนั้นนะครับ ไหนล่ะ คนเจ้าของฟาร์ม โอ้ทำอะไรอีกเนาะ ครับอ้าวคุณพ่อไปพรสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ทำอะไรเนาะนี่
ฟาร์มกบฟาร์มกบ
ฮะ
ฟาร์มกบ
ฟาร์มกบ โอ้
เอาให้รวยเลย
โอ้เอาให้รวยเลยใช่ไหมพ่อ ผมไหนล่ะกบพ่ออยู่ไหนล่ะมีไหมนี่
ข้างในสุดแล้ว
เอาในนู่นใช่ไหมในสระนู่นใช่ไหม
นี่ลำบอลแม่
โอ้ อันนี้อะไรนี่
อันนี้พอแมวพันธุ์
โอ้พ่อแม่พันธุ์นะครับ นะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับ
เรียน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 ไปสั่นละ
กบ ไม่ทำเล่นหรอกฟาร์มเงินล้านแหละเนาะพ่อเนาะ
มีเวียก
เป็นไงเห็นว่าหมาเมื่อเช้านี่
นั่นเด้อยู่ในกรงกันเด้
โอ
อยู่กับลูกนกกันเด้
้ เรียบร้อยเลยใช่ไหมเสร็จ
เรียบร้อย
ตัวไหนพ่อ
เอ้ยนกต่อตัวเดียวนี่ละ
ฮะ เหรอเอาไหนว่าครั้งก่อนมาเหลือ2-3 ตัวตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว
เอาตัวหนึ่งไปทับผสมอยู่ในบ้านเด้
อ๋อพ่ออยู่เนาะ
เพาะยุ่นเด้
ครับครับครับไหนล่ะพาไปดูก่อนช่วงนี้
เมืองหยัง
ดูนก ตัวไหนเสียงใหญ่มีคารมไหมล่ะเสียงใหญ่
โอ้
ฮะ
มาสิพาไปเบิ่งมักคาล่มป้า บินคู่ตั้งหาก
ฮะ
บินคู่ลงเลย
บินคู
เออ
ที่โทรว่าบินคูได้เหรอพ่อที่บอกผมเนี่ยเหรอใช่ไหมโอ้นี่แหละครับผม มาดูครับผม นกเชยบินคูมันยังไงนี่
ฮะ
มันลงจากต้นไม้ลงมาหานกต่อใช่ไหมครับข้างล่าง
แมน ขึ้นไปบินขึ้นแล้วก็คู่ลงเลย
โอ้
คู่ลงพื้นตกพื้นกับคู่ใส่นกต่อเลย
โอ้โหอันนี้ไม่ธรรมดา แถวไหนพ่อได้อยู่แถวไหนนี่
นั่นนั่นนั่นอยู่ข้าง
โอ้กินแถวแถวบ้านอีกแล้ว
กกไม้ นี่อยู่เลาะนี่ละ
ไหนล่ะตัวมันนะพ่อ
นี่ละ
เอ้าทำไมหางเป็นแบบนี้
ถอน มันออกไม้มันงาม
โอ้ ถอนขนปีกขนหางเลยใช่ไหมพ่อ
ถอนหมดเลยให้มัน นิ่งแล้วให้มันขนออกไม้มันงามเลย
บินคู่ กี่คำพ่อตอนมันลงมาเอาสอบถามหน่อยตอนมันลงมานะ
มันได้มันตีสไลด์ขึ้นแล้วมันก็มันสิลงหานกต่อมันบ่ล่ะ
ครับ
มันได้แค่คำเดียวคู่โกโก้แล้วก็ตกพื้นปั๊บแล้วคู่ใส่นกต่อเลยติด
โอ
นี่คลิปให้เบิ่งเบิ่งคลิปก็ได้
้ มีคลิปให้ดูอีกต่างหาก
คลิปก็มี
ครับครับ มันคูกี่คำนะคำเดียวเลยเหรอก่อนคือก่อนจะเท้าจะถึงพื้นใช่ไหมพ่อ
แม่น เพราะว่ามันลงมาต่ำหมดเลยลงมางาต่ำแล้ว
ครับ
ลงมางาต่ำแล้วเพราะว่ามันสิโดดขึ้นมันก็โดด บินขึ้นแล้วก็ คู่แล้วก็หัวเสียบลงใส่นกต่อเลย ถ้าตกพื้นปั๊บมันก็คู่ต่อ
เห็นคลิปเลยใช่ไหมนี่เห็นได้ไหม เห็นชัดเจนไหม
เห็นบ่เห็นอยู่ในแต่ว่าเสียง ตอนมันคู่ลงอะนะ
ครับ
เสียงมันมี
มันช่วงบินพอดีใช่ไหมช่วงบินแล้วก็คู
แมน แมนพอนางเบิ่งเรื่องเถียงอะนะ
โอ้แต่
มันบินขึ้นแล้วมันคู่ลง
ครับแต่เจ้าของนกนี่เห็นอยู่แล้วเพราะว่าต่อดินนี่ต้องเฝ้าอยู่แล้ว
เฝ้าตลอดละ
ไม่เหมือนพะเนียดนะครับถ้าพะเนียดนี่ก็อาจจะมีหลับบ้างนะครับไม่ใช่มีหลับหรอกหลับจริง
มันคู่โกโก้พอถ้าโกโก้กับตกพื้นปั๊บก็โกโก้โกโก้ไล่แลนใส่นกต่อเลยนะ
ๆ ครับครับครับเอาเดี๋ยวมาดูตัวพี่น้อง นะนี่แหละ
ต้องรอมันขนเต็มหมดแล้วจังสิไปตะเบิงจังสิงาม
ครับ เนาะ อันนี้มันก็
ถอนขนให้ขึ้นไม้เลย
ครับพี่น้อง นี่
ค่าร่มนี่โอ้ยอาจารย์
สุดยอดใช่ไหมครับ
สุดยอดเขามาใหม่นี่เหียคู่เหียคู่เหียคู่เลยเต้นงาใดคู่งานั่นเลย
ตอน อ๋อตอนคือพูดง่ายว่าตอนอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมพ่อก่
แม่นตอนมันเข้ามาห่วมนี่ตอนสิลงดินนี่
อนที่จะลงดินใช่ไหม ครับ
ค่าร่มปลาเนี่ยโอ้สุดยอดพวกตัวนี้ ไม่ธรรมดา
นี่ นกแถวบ้านนี่เนาะนกใกล้ๆนี่นะครับ
ใกล้ๆนี่ละ
นี่
หากินนมแอมนี่ละ
ครับกินแถวบ้านนี่แหละพ่อไวพรไม่ไปไกลแล้วครับ
<laughs> เพราะว่าก็ แนวมันได้ยินได้ฟังเนาะ
สัมปทานไม่หมดเรียบร้อยแล้วแถวนี้
<laughs>
กี่กูกพ่อนกตัวนี้
บ่รู้ว่ามันมามันมาแบบมันไล่คู่ไล่เขามาแล้วมันก็ไปหานกต่อเลย บ่ได้ยินเสียงขันโยน
ครับ ก็เลยไม่รู้ว่ากี่กุกแต่ว่ารู้แต่ว่าคารมนี่แน่นอน
คาล่มสุดยอดเลยรับประกันเลยนกตัวนี้
ก็เลยจะ
คาล่มแล้วก็เสียงกลางไปไง
เอาเสียงกลางไปใหญ่อีกแต่ไม่มีครูอ่างเนาะเป็นครูธรรมดา
กลางไป บ่ อ้าง
ครับแต่คารมนี่มีแน่นอน
คาล่มนี่แน่นอนชั่ว
ครับได้ยินนานแล้วหรือว่าเพิ่งไปได้ยินหรือยังไงพ่อหรือยังไง
เพิ่งไปได้ยินนั่นแหละว่าที่ไปเอาตัวเสียงใหญ่กว่านี้
อ๋อ
มันบัไลตีเขามันไล่ตัวตีตัวเสียงใหญ่นี่มันได้มากเขา
โอ้มาทีหลังเขาไปไล่ตีตัวเสียงใหญ่อีก
ไปไล่ตีเขาเลย
โอ้แสดงว่าหัวจิตหัวใจไม่ธรรมดา
ไล่เขาหนีก่อนจังเจ้าของกับเขาไป
นะครับ ครับก็คือนี่แหละที่ประเด็นที่ผมมาวันนี้คือมาดูนก เหาะคูอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเหาะคูลงดินทีนี้
หอคู่ลงดินเนี่ยว่ามันตีตะไลขึ้นมันดอก
ครับ ครับ
แต่ว่ามันลงมาตามแล้วมันลงมาหาตามแล้วสิลงหานกต่อแล้วนะ
ครับ แล้วกระโดดขึ้นปุ๊บใช่ไหม
เพราะ ถ้ามันโดดขึ้นแล้วมันคู่ลงใส่ดินใส่นกเลย
อ๋อตกใจว่าเห็นครั้งแรกตกใจไหม
โอ้ยว่า
ไม่เคยเห็นใช่ไหมเกิดมา
บ่เคยเห็ นตัวนึงอยู่หลังอบต.ตัวนั้นเป็นนกขาขาด คือกันตัวนั้นก็ได้
ครับ หมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าตัวที่ขาขาดเป็นยังไงพ่อ
บินคู่คือกัน คู่ลงหานกต่อคือกัน
อ๋อลงต่อดินมันดำลงตัวดินเหมือนตัวนี้ใช่ไหม
แม่น
โอ้ได้ไหมได้แล้วใช่ไหมตัวนั้น
บ่ได้ไล่มันออกหนีเห็นมันขาขาดเลยบ่เอา
อ๋อ แต่ว่าบินคูนี่เห็น
อย่ามัน เห็น
แต่
ตัวนั้นแหละตัวแรก ก็มาเห็นตัวนี้อีกู
ค เยอะไหมพ่อคูเยอะไหม
ใส่
ตัวนั้นคูกี่คำ
ตัวนั้นได้สองคำ
ก่อนจะถึงพื้นเนาะ
ก้อนที่ทงพื้นเพราะว่ามันลงพื้นแล้วมันได้ตีตะไลขึ้นตีตะไลขึ้นแล้วมันก็คู่ก็
ลงพื้นดินเลยครับ
ลงพื้น
ครับผมครับผม
เห็นนี่ละตัวที่สองนี่นก
ครับ
ที่บินคู่นี่
ครับ นี่แหละนก
ตามธรรมดามันสิลงมันก็ลงเลยเลยเป็นบ่ล่ะ
ถือว่า ครับใช่ครับตามที่พ่อเลยลงคลิปเลยเนาะ ครับ
สิลงมันก็ลงเลยแต่ว่าเพิ่นนี่นี่ ว่าคู่ข้างกับว่าแม่มันเพราะว่ามันบ่ได้คู่ตั้งแต่อยู่งาไม้
มันเรียกแล้วพ่อ
เพราะว่ามันมีแต่เหียกกับคู่เหียกคู่ซับกันแล้วก็ ตอนมันสิลงมันก็ดีโตขึ้นแล้วมันก็คู่ลงเลยนะ
ครับครับครับนี่แหละ
พอแต่คู่ตัวปั๊บขามันก็ถือพื้นปั๊บมันก็คู
ต่อเลย่
ต่อใส่นกต่อเลย
สรุปแล้วก็เรียบร้อยเลย
ก็เรียบร้อย
ครับ นี่แหละพี่น้องนะก็ถือว่าเป็นนกหายากอีก ประเภทหนึ่งนะครับ จะว่าเป็นนกมงคลไหมก็ ยังสรุปไม่ได้นะครับ
แต่บ่คนหลายเพราะว่า
จะว่าดียังไงก็
มันหาบ่มีมันบ่ค่อยเห็น
ครับก็สรุปไม่ได้แต่สรุปง่ายๆคือว่า เป็นนกที่หายากนะครับแล้วก็เป็น พูดง่ายว่าหัวจิตหัวใจเกินร้อยเป็นพญานกนะครับพญานกเหาะคูนะครับนี่แหละ แต่จะดีด้านไหนนั้นก็ต้องไปวิเคราะห์อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่อได้ง่ายเนาะพ่อไอพร ตั้งแต่ผมเล่นนกมาผมก็ยังไม่เคยเห็นไอ้ตัวเหาะคูนี่
โอ้กำก็สิเห็นนี่ล่ะ
นั่นแหละ นะครับ
50 กว่าปีแล้วนี่
เห็นไหมครับพ่อเล่นนกมานานแล้วครับอายุ50 กว่าปีก็เพิ่งเห็นตัวสองตัวนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น ที่เห็นสองตัวที่สอง
อันนี้ลูกพ่อยังไงพ่อเห็น
อันนี้ลูกเพาะชุดอันนี้ชุดน้องหนึ่งชุดพี่
ครับ ก็
มันไล่ขากันก็เลยแยกออกก็คือพ่อเว้า
ครับ
คันว่าลูกผสมเสียวมาผสมกันมันบ่ได้ถ้าได้อายุมันนี่มันสิไล่ตีกันเลย
อืม
นี่ได้2 เดือนนี่ไล่ขากันเลย
ครับ
เลยได้แยกออก
ก็เลยได้แยกออก
แยกออก
ครับ ก็
คู่น้องนี่ได้เดือนนึงนี่
ครับ
ก็ได้เดือน
ทำไมมันไอ แยกตัวนี้ออกเดี่ยวเลยใช่ไหมพ่อ
ดอกเดียวมือนั่นได้เฉลยตัวเสียงไงมาตัวเขามาเอา
ครับ
ปล่อยเขาไปไล่ตีเขาคู่ไล่ตีเขาหน่อยๆนั่นเสียงกับบ่มี หน่อยๆนั่น
<laughs> ครับใจดีเนาะใจดีสู้ดี
โอ้สุดยอดเลย น้ำตีจนมาจับออก
ครับผม นี่ก็มาแวะนะครับ ก็ มีของเล็กๆน้อยๆแหละมาให้ วันนี้เอาไหมหรือไม่เอา
ไม่ยังล่ะ
ฮะ
ไม่ยังล่ะ
ระเบิดเอาไหม <laughs> ฮะ
<laughs> บ่เอาเด้อระเบิดกับโควิดบ่เอา
มาเดี๋ยวพาไปเอา เอาละครับเพราะ
ผมเด้อพ่อ
ก็ เปิดเลยพ่อเปิดเป็นน้ำตาลนะครับ <laughs> น้ำตาลเสริม
วานเอาน้ำตาลมาให้นก
นะครับน้ำตาลจริงครับเขียนว่าน้ำตาลเลยละพ่อ น้ำตาลมิตรผลเนาะ
น้ำตาลมีผลเลยสอบ
ก็น้ำตาลอะไรให้นกนะครับ
โอ้
อ่ะโอ้โห ครับผมโอเคไหมพ่อ
นี่นะน้ำตาลให้นก
โอเคไหมไม่ใช่น้ำตาลเนาะ
โอเคโอเค
ครับผมก็
เออ
จะเป็นอย่างนี้ครับคือ
เป็นตาไหมาอยู่เด้อขันมา
<laughs> คือง่ายๆครับเพราะว่าพ่อไอพรนี่ท่านก็ให้ความรู้นะครับได้หลายอย่างนะครับ
มีแนวมาฝาก
นะเป็นไปได้ก็ มีนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับผม
เอา3 โล
ทีมงานเราก็ยังง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับผมเนาะ
เอาละพ่อ
คงจะเอาอีกเอาอีก
อุ้ย
เอาอีกสักสองถ้วยไป เอาอีกครับเอาอีก
มันจะเอาหลายแท้
เอาเลยพ่อเอาเลยครับ
แห่งเกรงใจด้วยนี่
เพราะว่าใส่ ยาเบื่อหนูเรียบร้อยแล้ว <laughs>
เอาละพ่อ
โอเคครับผม นี่แหละครับผมน้ำจิตน้ำใจ
เดี๋ยวเอาแนวมามัด
นะครับ
ขอบคุณมากมาก
ครับ พ่อไวพรนั้นก็ให้ความรู้เยอะเหมือนกันนะครับ พี่น้องนะครับ ตอบแทนกันด้วยอย่างนี้แหละครับ ผม มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ยาวๆนะครับ ผมมิตรภาพ ดีๆนะครับ ให้กันนะครับ ก็ฝากมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านครับ ผม มิตรภาพสำคัญที่สุดนะครับ ในการ อยู่ร่วมกันนะครับ ในวงการนกเขาใหญ่เรานะครับ ความจริงใจนะครับที่ดีต่อกัน นะครับ มันก็จะสร้าง สิ่งดีๆให้กันและกัน นะครับเอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระ
ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
นะครับมาฝากพี่น้องที่เช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งและทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับ คุณพ่อไวพรนะครับผมไปก่อนครับพ่อไวพรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ